ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง PeeJee The Gaming นะครับผม และก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ผมหายตัวไปนานนะครับ พอดีว่าช่วงนั้นผมอยู่ในช่วงระหว่างสอบอยู่พอดีผมก็เลยไม่มีเวลาทำคลิปแต่ละอันนะครับ แต่ก็พลาดกิจกรรมอย่างอื่นไปเยอะมากเลยครับ แน่นอนว่าผมก็ตามเก็บจนหมดแล้วล่ะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ลงคลิป โอ้ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม โอเค เอาเป็นว่าวันนี้ผมก็จะมาเล่นกิจกรรมใน Genshin Impact นะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับ
今日みたいに暇だとあれこれ 考えてしまう。
ที่ผมเพิ่งจะรู้นะครับผม
うう嫌なことを思い出した。
โอเค เอาเป็นว่า ถ้าใครไม่อยากเสียเวลาหรืออะไรงั้นผมก็จะขอไปเริ่มเลยดีกว่านะครับผม ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมเราก็จะมาพูดถึงกิจกรรมก็นั่นก็คือการพิสูจน์วิจัยของผลึกนะครับผมเนี่ยครับนี่ของรางวัลก็ประมาณนี้ครับผมนี่นานนี่เลยครับผมนี่ โอเคเอาเป็นว่าพอเรามาถึงตรงจุดนี้นะครับผมเราก็ต้องไปคุยกับเจ้าของ quest นะครับนี่เนี่ยฮะเนี่ยเราก็จะคุยกับเจ้าอ้วนนี่แหละครับผมพอคุยกันไปกันมามันจะพูดถึงซุปที่คิดถึงนั่นนี่นั่นและจากนั้นเราก็จะเข้าประเด็นเลยแหละครับผมโอเคขอข้ามตรงบทสนทนานี้ไปนะครับผมโอเคครับพอมาถึงตรงนี้เขาก็จะพูดถึงอธิบายกฎต่างๆนะครับนี่ก็จะมีอยู่สอง raid นะครับหรือสองทีมใช้พูดง่ายก็คือสอง raid เลยแหละครับก็คือมันจะเป็นช่วงแรกกับช่วงท้ายๆนี่แหละครับที่เขาจะจัดไว้พอเราฆ่าศัตรูไปได้แล้วมันก็จะเป็นช่วงของพวก raid สองหรือก็คือช่วงของทีมที่สองนั่นเองนะครับผมนี่ครับทีมแรกทั้งทีมสองก็ประมาณนี้แหละฮะโอเคไปกดต่อไปผมขออธิบายแค่นี้ครับเพราะยังไงทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับพอเข้าไปเล่นเดี๋ยวก็รู้เองนี่ครับนี่ก็คือจะเป็นเลเวลที่เราฆ่าศัตรูได้จนถึงเลเวลหนึ่งถึงสองกับสามนะครับพอถึงสามนะครับเนี่ยเราก็จะเหมือนว่าคอยเก็บแต้มอะไรไปเรื่อยๆเนี่ยครับเพื่อเพิ่มระดับและเพิ่มระดับความสามารถของทีมได้หรือเพิ่มพลังขึ้นทั้งทีมก็ได้หรือเพิ่มชำนาญธาตุก็ได้นะครับพอมาถึงช่วง raid สองนะครับพอเราไปกดท้าทายเรื่องการเนี่ยเอฟเฟกต์การส่องแสงอะไรนั่นแหละครับเราก็จะมาสู้กับพวก monster ต่างๆนะครับนี่สู้ไปสู้มาเนี่ยครับไปเรื่อยๆก็จะเกิดความรุนแรงขึ้นนี่พอมาถึงตรงนี้นะครับก็จะเป็นแค่ว่าเราจะได้เหรียญเหรียญสลึงหรือว่าเหรียญเงินหรือว่าเหรียญทองแต่ว่าถ้าเหรียญอันนึงผมไม่รู้ว่านี่มันคือเหรียญอะไรนะครับนี่ไอตัวที่เป็นสีสายรุ้งนี่ผมไม่แน่ใจนะครับเอาเป็นว่าพอมาถึงตรงนี้พอเราท้าทายเสร็จสิ้นนะครับนั่นก็คือแต้มคะแนนของเราถ้าใครรู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับว่ามันเป็นสีอะไรโอเคเป็นว่าถ้าใครไม่อยากเสียเวลางั้นก็เล่นกันเลยจ้านี่ let's go เย้เอาล่ะครับนี่พอมาถึงตรงนี้ก็ขอเริ่มเลยจ้านี่ตอนแรกๆผมขอเป็นธรรมดาก่อนนะครับผมเอาล่ะครับส่องแสงเริ่มได้นี่ผมก็จะเอาไหนดีอ่ะนี่เอาวันนี้ครับเลเวลหนึ่งก็เริ่มอันนี้ครับพอเก็บได้ช่วงสองนี่ก็เอาวันนี้เพิ่มครับ นี่เอานี้ดีกว่า นี่เพิ่มอีก ช่วงช่วงสามก็เริ่มเลยจ้ะ นี่ตรงนี้เพิ่มเลย เอาละจ้า ไหนๆ ขอลองหน่อยครับ ตอนแรกๆมันจะเป็นยังไงเนาะ damage เนี่ย โอเคครับ พอมาถึงตรงนี้ผมก็จัดทีมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โอเค ผมขอตัดเจ้านี่ออก เอาแค่นี้ก็พอแล้วครับผม อ้าว โอเค เลิกวงเวียนแล้วก็ไปเริ่มท้าทายกันเลยครับผม เอาละครับ เปิดมาตัวแรกก็คือโยริมิยะอะไรนี่แหละครับท่าทางชื่อค่อนข้างจำยากนิดนึงครับสำหรับผมเอาเลสเลสเลสนี่แค่เปิดนี่ก็พอครับ แค่ skill ธาตุนี่นิดเดียวนิดเดียวพอนี่ครับเห็นไหมเห็นไหมแป๊บเดียวนี่ครับนี่แหลกเถลยเลยครับแหลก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 มาซะแหลกมาซะแหลกมาซะนี่แหลกนะแหลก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 อ้าวไม่ติดแล้วครับโอ้โหไม่ติด skill ธาตุแต่ก็ยังแรงอยู่ครับไม่เป็นไร นี่เล่นไปเรื่อยเล่นเลยเล่นเลย นี่ครับนี่ครับ จัดเลยจัดเลย อันที่จริงเราจะเปิด ulti เลยก็ได้นะครับ ยังไงมันก็เก็บ stack ได้เร็วอยู่แล้วล่ะครับ นี่ครับนี่นี่นี่เห็นไหมเลเวลแค่สี่สิบเองนะครับผมนี่อันนี้เราแค่ลองช่วงแรกๆเฉยๆเดี๋ยวคลิปที่สองเดี๋ยวผมจะจัดให้นะครับ คือเลเวลอันดับยากสุดๆวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับผมเลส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 นี่เลสนี่โยริมิยะจัดเลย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 พูดอะไรก็ไม่รู้นี่แหละครับโอเคเลสเลสนี่นี่เอาเลยเอานี่เปิด ulti เลยจ้านี่ครับ นี่นี่ครับนี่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 ช่วงช่วงเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆเลสเลสจุ๊บปิจัดให้เลยครับ นี่ฮูตันก็จัดเลยครับอ่าชื่อฮูตันหรือเปล่านะไม่นี่ไม่แน่ใจเลสเลสเลสสำหรับชาวเกนชินคงจะรู้นะครับผมอันนี้จัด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  นี่จัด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 นี่ครับนี่ปล่อยปล่อยโอ้ยไม่ติด skill ท่าแล้วโอ้โอ้โดนโดนโดนอีกนี่เอาไปเลยครับ ulti นี่ครับ นี่นี่ไปไปไปนี่ครับนี่ครับนี่ติดแล้วครับ skill ธาตุ skill ธาตุแรงจริงครับอันนี้มันตัวทดลองเฉยๆนี่เนาะ <laughs> เป็นว่าเลิกพอแล้วนี่เลยเลสจัดให้ครับโอเคพอนี่ก็จะโอ้โอ้โอ้นี่คาสหะจัดเลยจ้าแต่มันจะช่วยอะไรได้ล่ะครับนะผมก็เอามาผิดตัวนี่นะครับแต่ไม่เป็นไรจัดก็จัดนาวจัดนาวนี่แป๊บเดียวก็แหลกแล้วครับแหลกแล้ว มามานี่มานี่ครับมานี่โยริมิยะจัดเลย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 นี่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 ครับนี่ครับเอาเลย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 นี่ก็จัดอีกครับเปิด ulti เลยครับ นี่ครับนี่ครับนี่เอาเลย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 นี่โอ้ยกด skill ธาตุกด skill กดกดกด skill แรกเอาเลยเลยเลยกดเลยกดเลยกดเลย โอ้ยโอเคจัดจัดอ้าวโอ้โหไม่เอาอีกแล้วนะครับนี่ครับนี่จัดอ้าวอ้าวนี่เปิดเอาเลยเอาเลยเอาเลยเลยนี่จัดนี่ครับนี่นี่นี่ครับแล้วก็ ulti ครับนี่ครับนี่เอาเลยเอาเลยนี่ครับเอาเอานี่ครับเหลือเวลาอีกแค่สองหนึ่ง zero หมดเวลาแล้วครับ ให้ตายสิผมก็ลืมดูเวลานะครับเนี่ยว่าเขาตั้งเวลาให้เราประมาณกี่นาทีนะครับเมื่อกี้หรือกี่วิก็ไม่แน่ใจนะครับโอเคจัด เริ่มท้าทายกันต่อเลยครับ อ๋อประมาณสองนาทีครึ่งนะครับผมสองนาทีครึ่งนี่จัดมาเลยครับสองนาทีครึ่งนี่จัด นี่
この件はわかるかい？
ครับนี่ครับ นี่แน่ นี่นี่แน่
ここより寂滅の時。
นี่ไรเดนจัดเลยครับไรเดน
や、見切りました。
คุณโชกุนจัดจัดนี่ครับนี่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 ครับนี่นี่ได้แล้วนี่
や、
combo combo combo
霊に答えよ。
combo แรงมาก combo อ่าต่อไป
雨描きがたし、
นี่ไรเดนจัด
左右ルコ
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่าตัวนี้ต่อนี่นี่ครับพอเปิดตัวนี้ก็ไรเดนครับ
逃げ道はありません。無我の境地。
นี่ครับอ่านี่ครับ นี่โอ้โหสู้ไปเรื่อยๆเลยครับเนี่ยสู้จนกว่าจะจบนะครับผมสู้ไปเรื่อยๆปั๊บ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  ครับนี่ครับ ตอนนี้คะแนนของผมได้ประมาณหนึ่งพันห้าร้อยกว่าแล้วครับนี่ยังไม่พอครับยังไม่พอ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 จัดจัด
動くべきだ。この件はわかるかい？歌よに。稲光、すなわち永遠なり。
นี่ครับนี่จัดเลย
見切りました。
ให้ตายสิครับเนี่ยก็ถือว่าเวลานานใช่ย่อยนะครับผมแต่จริงๆมันไม่นานหรอกครับสำหรับโลกจริงของเรานะครับนะถ้าโลกในเกมนะมันอาจจะนานแหละครับนี่ครับนี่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 จบแล้วครับท้าทายสำเร็จแล้วครับโอ้ผมทำแต้มได้ประมาณสองพันสามร้อยหกสิบห้าครับนี่ได้เหรียญทองมาแล้วครับผมแต่ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเนี่ยว่าใช่เหรียญสูงสุดหรือเปล่านะอ่าตอนนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ก็สุดยอดเลยครับสำหรับกิจกรรมครั้งนี้โอเคผมขอรับรางวัลนี่ครับนี่รางวัลโอ้โหถือว่าคุ้มค่านะครับนี่สำหรับใครบางคนเนี่ยครับเนี่ยสำหรับมือใหม่ด้วยนะครับนี่ยังไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะครับเนี่ยแต่จริงกิจกรรมนี้น่าจะเคยมานานแล้วนี่แหละครับมาหลายรอบแล้วครับเนี่ยโอ้แต่ก็สนุกมากๆเลยแหละครับผม
ここより寂滅の時。
นี่สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยแหละครับนี่สำหรับของรางวัลก็ถือว่าสุดยอดและคุ้มค่าและคุ้มราคานะครับกิจกรรมนี้เนี่ยให้พูดนะครับว่าก็มีถึงมีเวลาถึงสิบสองวันกว่านะครับผมโอเค
今日は調子がいいん
คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมสนุกสุดๆเลยจ้า
せっかくだから
ขอพูดเลยว่าสนุกมากและผมก็ต้องขอโทษอีกครั้งด้วยนะครับที่ผมทำคลิปลงช้านะครับผม
もっと頑張ろう。
ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ผมหาเวลาว่างไม่ได้ผมก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมจริงๆนะครับต่อจากนี้ไปเนี่ยเนี่ยตอนนี้มันก็ปิดเทอมแล้วผมจะหาเวลาทำคลิปให้มากขึ้นนะครับผมเอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับงั้นไว้เจอกันคลิปหน้านะครับงั้นไว้เจอกันนะครับบ๊ายบาย